จะแชมป์หรือเปล่าเนี่ย ชิงลงนี่เลยก็ได้นะนะฮะลงเมืองเล็ก
ก็ก็มันไกลมากครับผม
สบายมาก น่าจะไปถึงก็ได้
แล้วมาถึงเมืองโคไมล์เนี่ย
<laughs> น่าจะมากฮะนี่แหละบีม เฮ้ยที่ฮั่นก่อของเยอะอยู่ บ้านเยอะ เฮ้ย ทิ้งบ้านหลังนี้ก็เล่นได้ ไม่มีคนมา
เราไปลงบ้านจัดสรรกัน ปอดไปถึง
โอ้เมาส์หายชอบติดว่ะ อยากได้เมาส์ไร้สายวะ หาเก็บตังค์
สามศูนย์สี่จัดไปเลย
ซื้อหาเก็บตังค์ซื้อจีโปอยู่
แล่
วันไหนถ้าแม่งสุดทนนะ เมาส์สายอย่าไปอยู่ในชีวิตไฮต่อไป รำคาญไอ้เหี้ยสายแม่งเติกสัตว์ เวลาจะหันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่งก็ น่ารำคาญ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ <coughs> เทสเสียงเทสเสียงเทสเสียง
อะไรวะ คุณบ้านไหนมีรถ
ยิงประตูยิงประตู
ระวังนะ
มันต้อง มันต้องเทสเสียงตัวไง
อุ้ยให้เดวอา ให้เดวอาเฉยเลย
เอาละ เอาละเปิดแอร์ได้ยัง ห้ามแล้วนี่
ถ้าทำแม่งมันมีอย่างแล้วฟาร์มแป๊บเดียวหมดละ
มาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้บ้านหามากนี่ ใช่คนเลยเหรอวะ
คนมามีหรอกคนกลัวเอาไปลงที่อื่นหมดแล้ว
มันบอกมีใครลงมากกว่าแถวนั้น กระสุนไอเคมันมีเลยวะ
เสียงวะ
เฮ้ยคนสี่เฉยเลย เฮ้ยแม็กเพิ่มกระสุน
มีคนวิ่งมาแล้วฮะ ฮ่าฮ่าบอท
โอ้โห ให้ดรอปตกฝั่งพุ่นวะ อืมไออยู่ตรงไหนวะ ไปเล่นมากบ้านหิงดีกว่า
โอ้ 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 เบียร์
หึ
ไม่รู้ดิ ฮารีโหลดคิงเห็นฮารีโหลดอันปืนเหรอ
อืม
มาเห็นนะ
ชิงไปได้กำปืนเหรอ
โอ้ก็ห้ากรัม เอ็ม สี่ อ่ะ
มามี
ฮาต้องฮาต้องฮาต้องวิดีโอคอลให้คิงพออะ ห้ากรัมเอ็มสี่รีโหลดอยู่เนี่ย
มึงบักเหรอ
รีโหลดได้เป็นร้อยรอบอ่ะเนี่ยมาขึ้นต้องเจอกระสุนอะ เกมบั๊กนะสูงมาก อีกอะ
ไปไปไปฝั่งปุ่นเถอะ บีม
เป็นคน คน
ไม่ไหนอ่ะ
ห้องแล้วตรงก้อนหินเนี่ย เฮ้ยตรงหันด้วย เออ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  เอาคนละตีกันได้เลยเนี่ย
นายลงไปฝั่งปุ่น
คนละตีเฉย
เฮ้ยยิงกันวะ
อ้าว มีคารอดนะ
อืม
หน้านี่มีร้อยหน้าตัวนะ อุ้ย ของท่านมีรถจอดเลยวะ
มีกระสุนแดงปะ
มีร้อยร้อยไป
ชิงได้เล่นปะ
<coughs> ค่อยเคอยู่อะ
บีมเข้าบ้านดิไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ใช่นี่มันมีเหี้ยเลย
เสียงเงี้ยมากปะ ได้ยินเสียงกับพูดตลอดเลย ก็แก๊กก็แก๊ก
หมวกสามวะแสดงว่ามันมีคนมา
อ้าว พี่เบียร์เจอหมวกแซม เออ เออก็เจอเออ
อยากได้กระสุนแดงวะ เจอแล้ว
เออหาเจอหมวกสองไอ้แฮน
เฮ้ย ชิงยิงเหรอ
เฮ้ยนั่น
บนหัว
บอสบอสบอส
ยิงมันเอาเก็บเสียงมันมา
ครับ มันยิงตามมาเลยอ่ะคือแบบฮากำลังเดินขึ้นเฮ้ย มันเอียงตัวยิงนี่มันคนนี่ว่าเฮ้ยบอท <coughs> บอทหมดเลย
เนี่ยเก็บเสียงได้เก็บเสียงแล้ว เป่าสามบีม
มีแล้วครับ <coughs> มีกระสุนแดงเยอะครับมีกระสุนแดงเป็นหลอกมีมีเป็นหมื่นอ่ะ
เอามาให้ก็ดี
ต้องหาเก็บยาเขียวมาอย่างนักวะ
เล่น station เล่น
อ๋อ
station นี่นะ
อ๋อเบียร์
นะฮะ ไม่ไม่ไปรอที่ท่านเลยนะเอารถแป๊บ
ดีละเจอบอสอ่ะมันไม่ต้องไม่ต้องเครียดอ่ะ เล่นเล่นชิวๆไป เฮ้ย
เฮ้ย รถดูไหลไปแล้ววะ
ปืนยังว่าตะกี้ เอ็ม พี
โอ้ไหลยาวเลยรถฮะ รถไฟมาวะ ลมเขา เอาหมอกระสุนนะฮะ โอ้ยเจม
อ่ามาอ่ามา
พอละเก็บไปกัน
โอ้โหตกใจ โดยเบียร์นี่ เฮ้ยกอสามโอ้ โอ้บอย
ให้เจ็บคอเนี่ย
กระสุนแดงอยู่มือเลยเจออะไรเงี้ย
คูณสี่
อืม ขอเลยละกัน พี่มีปืนที่ต้องใช้คีบตั้งกับอันท้ายทนายอ่ะ
อืมครบแล้ว
นึกว่าคน ปรับจอปันสามนี่บอกค่อยหันนะ
เฮ้ยเจอคน
เฮ้ยคนคนจริงๆด้วย ไม่มีคนมา
เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์
รถมารถมา
หลังก้อนหิน นอกหนึ่ง
มีหมดไหนนอกอ่ะ
ยิงลิงตัวที่รถไอ้ที่ที่อย่างก็
เออ
ที่แทงน้ำ
เอาแล้วงั้นรถยนต์กับมานอกตึกอ่ะ
มันนอกเตื้อ อยู่หลังรถหาอ้อมหาอ้อม เฮ้ย เอ ดับเบิลยู
โอออฟอ่ะ
รอแป๊บ
มาดิครับ โอ้โห หาวิ่งหน่อยเดียวแม่งโดนเลย
มันมาแล้วเหมือน
วิ่งหน่อยเดียวแม่ง แม่งมีคนหลังๆตัว
ชิงโดนมันลอกไงฮะ
มีคนหลังอ่ะ <laughs> โล่นนี่น่ะ
บอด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 
เอาไปเอาหมวกมัน
ไปเก็บ รถไฟมาแล้ว ตาย หาคูณหกก่อน อืม
มีหมวกก็ว่าเฮ้ยหมวกสองเจอละ
เฮ้ยเดาอาบีมมาเล่นเหรอ
นี่มีคูณหกตัวเบียร์
ชิงไปเล่นปะเล่นมาไปเล่น
หาเล่นอยู่ หาเอาเอ็ดมากันแล้ว
มีคนยิงกันตั้งหลังเราอะ นอกจากตั้งหน้าเราก็มีคน คูณหกมาเลย เป่าเต็มแล้วว่าเราอย่างมานักไป ยาน้ำ
เฮ้ยเอสอาร์เก็บเสียงก็เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย ไป
เล่นได้อยู่ปะวงเฮาเนี่ย ตั้งหลังอะเดินไปดูแป๊บ
ยิง เอ็ม สี่ ยังแม่นอ่ะน่านึกว่าออฟนึกว่าเสียงแม่ง ตรงนี้โล่งอ่ะเขาต้องไปอยู่แบบที่ที่มันเป็นป่ามัน
หน้าฮะมีคนไกลมาก
โอ้ยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
บีมเอ้ย บ้านมักหนึ่งจากโหล่งไปเปล่าวะ
ก็บอรู้สินะ
ถ้ามันโล่งวะ โอ้ยิงใกล้มาก
เฮ้ย
หลุมเขาเนี่ยละ
ต้องยิงอ่ะตะกี้มันยิงมันยิงนัดเดียวเป็นบอสแน่นอนอ่ะ <coughs> บอสมันยิงห้องบอสอ่ะ พี่คิงมั่นคิงคิงจะไปเฮ้ย เบียร์
ซิทฮะ
ล้างฮะ บอสเปล่าวะ
ตายหมวกสามเลย มันยิงกันแหมแล้วอ่ะ
เออหมวกสามจะแตก
นี่บอสเก็บเสียงเหรอ
มีเก็บเสียงอยู่
กระสุนเนี่ย
ที่มันยิงตังหล่มนี่มีไหนวะ ว่าบอทมัน บอทแน่ๆเลยอะ โคนด้วยว่ะเบียร์
ไหน
อยู่ตรงสะพาน
มาแล้วเหรอ
คน คนจริงๆด้วย
สะพานไหนวะ
สะพานพวก
มีไหนอะ
อยู่ตรงขวาสะพานแล้วอยู่ตรงขวาสะพานแล้ว
โอ้ไกลมาก
ซูมไปดิ
รอมันวิ่งมารอมันวิ่งมา เฮ้ยนิ่ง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 
ยิงได้เลยอะ
ลงไปนัดนึง มันลงเขาไปแล้ว วิ่งลง ต้องมาทางนี้ปะ
ให้เปลี่ยน position นะถ้า position เนี่ยถ้ามันมีคนมามาตัวเสียง
บีมต้องไปแล้ว บ้านมากนี้ใครอยากไปแล้วนี่
อืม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  เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยไม่ได้
ปั๊ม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  ยิงบะโดนนะเซอร์ ยิงบะยิงพี่กินบะโดน
จริงหลุมเฮาก็เล่นได้นะ แถวนี้หลุมอย่างเยอะเลย
รถกระแทกตะกี้ยาตกเลยอะแก อ๋อ
บีมตามบีมตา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 ม มีคนมาแล้ว
อืมอืม
<laughs> เข้าเข้า โอ้ปีละ เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ น่าจะได้น่าจะมีคนแล้ว อยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ เฮ้ยเจ้าคน
เฮ้ย
ชิดบ้าน ยึดแม่เฮียเนี่ย
จะตายแล้วเบียร์
เรียบร้อย มีคนหก ขอระเบิดหน่อยเถอะ
ว่ากระสุนเขียว ไปละ โอ้โหยิงหัวแต่ ดีนะหมวกสาม บะแตก
ดีให้ยิงมันนอกก่อนไอ้ชาติไอ้ตัวที่มันชีดบ้านน่ะ เฮ้ยโมโนทอกอะมีสี่อันอะ เฮ้ยมีหกอัน เฮ้ยบีมอยากได้ระเบิดแฮมวะ
ฮะ คูณแปดไอ้ห่าเนี่ย
เฮ้ย ให้อยากได้อย่างวะ
แล้วไปหมวกสามบะอันบะแตกเลย
อ๋อใหญ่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 
แต่เออแตกแตกหน่อย
เฮ้ยอยู่อยู่ ตาย
บอท
เออ อยากได้ยาน้ำ ยาน้ำมีแต่ใดอ่ะ
หกสิบ
หกสิบเลยเหรอ
เออ
เยอะเกินไปอ่ะ
อันนี้อันนี้แบบที่แบ่งนะแบบหมายถึงยาน้ำเงินฮะหกสิบเลยอะ
เออ
กูเล่นเล่นเล่นเอาแต่ไหน
เชี่ยบ้านเฮาเบาแล้วมีละมีละ เชี่ยเอ้ยเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ ยังไงก็ต้อง
หมู่บ้านเปล่า
ถูกต้อง
เก็บเสียงเพียบเลย
มีมันยังไงดอกบนเขาวะ ประมาณหน้าช่วงประมาณเนี้ย
มีคนโดนลูกซองฆ่าอยู่กันเนี่ย น่ากลัวไงวะ
มันชาติบ้านอย่างเนี้ย
มากคือ มากคน
มันมีคนยิงนั่นน่ะ หาขึ้นจะสอง
บนปูน เฮ้ยมินิ
บ้านนี่แม่ง position ไม่ค่อยดีเลยวะ โอ
เชี่ยที่มันซ้บไข่วะเนี่ย มีซบด้วย
เราต้องวิ่งตีขึ้นจุดมากนี่วะ บีมอ้อมกลับเรือปะ
ไปทางไหนดีอะพี่
ขึ้นไปทางบ้านที่เขามาดิ เอาเอา
เออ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  ออกไปเลยเหรอ
ไม่เสียงดังว่ะเปิดประตูเลย ไม่ได้เปล่าวะ ถ้ามันเป็นจุดไฮกราวด์มันดีนะ แต่ก็กลัวแบบ ขึ้นไปแล้วเจอคนว่ะแล้วหกตี
ฟังเสียงด้วยนะ
ไอ้วงบีบแล้ว ต้องก้อนหินหน้านี่แล้ววะ
ล้อเขายิงก่อนวะ เขาต้องลงขึ้นเนียน
มันไม่ไหนมาหัวดิ
เขาต้องลงขึ้นเนียนๆก่อน
เฮ้ยเจอคนนะฮะบีม เชี่ยแม่งมันเห็นแล้ว
น้องหนึ่งโดนหัว
ไปทางเดิมบีมไปทางเดิม
มันใส่มันใส่ชุดสีขาวด้วยมันใส่ชุดเยติ
โอ้เจ็บอยู่นิดหน่อย
ไม่ถอยหลังไม่ได้เหรอ
ถอยได้ถอยได้ แต่แม่งไอตัวฮั่นเฮ้ยมันเอาก่อนว่ะ อยู่นี่
เนียนๆไปชุบเนียนๆไป
เฮ้ยวิ่งข้ามถนนแล้ว
มีระเบิดเบียร์มีระเบิดนะมีระเบิด
หายนอนอยู่หายนอนอยู่แป๊บนึง
ลุงไม่เชี่ยนี่ลุงไม่เชี่ยเสื้อดำเนี่ย นี่อ้อมไปบนเขาได้เหรอ อ้อมไปฝั่งบน
แน่ขึ้นแน่ขึ้น หูสมกแล้ว มีมันอยู่ที่เขาที่เดิม
ที่เดิมเลย ไม่ใจอะ
เออมันปลายสโมกอยู่ฮั่นน่ะ มันน่าจะที่เดิมนะน่าจะเลือกหน่อย
ทีน้องอ้อมไปทางบนน่ะ
เฮ้ยมันยิงมันยิงหาชิดหาชิดก้อนหิน
ยุโรปนี้เบียร์ โอ้
รอแป๊บรอแป๊บ
น้องหนึ่ง เย้
เรียบร้อย
นี่มันพลังพลังแห่งหมวก หมวกสามอย่างก็ <laughs> เก็บหมวกสามมาสามอันอะ